หายนี่ แตกเบิดเลยเห็นบ่นี่ บ้าวเฮ็ดให้เป้าเฮ็ดนี่ รบ ครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านนะครับผมพี่สาวพี่ชายด้วย ก็ ชวนชม กำลังแล้งมาไม่ใช่แล้งมาสิ แล้งนานแล้วแล้งหลายเดือนแล้งหลายอาทิตย์แล้ว โอ้ยเป็นเดือนเนาะ ทำให้ชวนชมกำลังจะผ่านหนาวมานะแล้วก็จะเริ่มเข้าฤดูร้อน แบบเต็มตัวแล้วก็ จะได้เคลียร์เกสรชมบ้างแล้วครับผมอันนี้ก็มาหาให้ดูว่าเดี๋ยวจะไปเคลียร์ให้ดู วันพรุ่งนี้หรือวันไหนมีเวลาก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ก็ยังไม่รู้เลย ก็มาดูกัน ไม่มีอะไรนะครับผมที่น่าสนใจหรอก อะไรล่ะไอเนี่ยโอ้ยก็เหนื่อยนะลูกนะ <laughs> ลูกชายผมเอง ก็ แวะดูชมกันนะมาพูดคุยด้วยก็ขอบคุณนะครับผม ก็ถ้าคอมเมนต์มาก็ขอบคุณมากๆเลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณคุณป้าคุณน้าคุณอา คุณลุงคุณพ่อด้วยขอบคุณในทุกช่องทางนะในช่องทางไลน์ที่ส่งข้อความดีให้ขอบพระคุณมากมากครับผม ไม่มีอะไรให้ดู <laughs> ไม่มีอะไรให้ดู เดี๋ยวจะเล่นกับไอ้เนี่ยก่อนนะ เล่นกับใครเนี่ยเล่นกับใครเนาะเนี่ยมานี่ให้พ่อดูหน่อยทีลูกเอ้ยไอเนี่ยมึงอย่ามาวิ่งไล่น้อง มานี่ให้พ่อจับหน่อยลูกเอ้ยไอ้บ่าวเลยมันอิจฉาไอ้บ่าวเลยมันอิจฉา มึงจะทำน้องแรงไอเนี่ยฮะ ไปไกลเลยไป เปาไม่ต้องกลัวมันเปา อย่าไปทำน้องแรงไอเนี่ย เห็นไหมมันจะวิ่งหนีแล้วนี่ มึงเล่นน้องแรงนี่ น่ะเห็นไหม อันนี้ต้นไม้ไม่สวย อย่าไปเล่นน้องแรงไอ้เปาไอ้เบาอย่าไปทำน้องแรง มันชอบทำน้องแรงไงเนี่ยมันเจ็บ มันหยอกแรงไอ้เบาเนี่ย น่าเห็นไหม ไอ้เปาพ่อเตะต้นตูดมันเตะตูดให้เตะตูดให้ เตะตูดให้ พ่อเตะตูดให้เตะตูดได้เปล่า เตะตูดมันอีก มันไปแล้วโดนพ่อเตะตูด นะมันกลับไปอีกแล้ว เตะตูด มันหนีแล้ว มันทำเป่าแรงหรือ เป็นไข้ไหมลูกเป็นไข้ไหมตัวร้อน มึงอย่าหยอกน้องแรงเบามึงอย่าหยอกน้องแรง นะลูกเนาะ น่ะเนาะ ไม่เอาแล้วไอเนี่ยไม่เอาไอเนี่ยไม่เอามันเล่นแรงไอ้เบาเลย อิจฉาน้อง อ่ะโอเคครับผม ขอบคุณท่านด้วยนะที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ